ยายหนิง เล่าย้อนเส้นทางรักคุณตาเจมส์ ซึ้งตรึงใจจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่
เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ เมื่อยายหนิงแม่ของซุปตาแถวหน้าอย่างชมพู่อารยาเล่าย้อนเส้นทางรักกับคุณตาเจมส์พ่อของชมพู่ระหว่างเล่าไปถึงกับปาดน้ำตา
ขึ้นแท่นยูทูบเบอร์อันดับต้นๆของไทยไปแล้วสำหรับยายหนิงคุณแม่ของชมพู่อารยาที่ตอนนี้ช่อง YouTube ของยายหนิงมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นจำนวนมากซึ่งคอนเทนต์ของยายหนิงแม่ชมพู่อารยาจะเป็นการทำอาหารให้หลานๆอย่างสายฟ้าพายุกินและมีชมพู่มาร่วมในคลิปด้วยในหลายๆครั้งจนมีแฟนๆพากันติดตามและแห่ขอสูตรอาหาร
และใน episode สิบสาม ครัวยายหนิงยายหนิงได้ทำเมนูของหวานเมนูหนึ่งที่เป็นของโปรดของคุณตาเจมส์พ่อของชมพู่อารยาพร้อมเล่าย้อนเส้นทางรักพ่อแม่ชมพู่อารยาสวยงามซาบซึ้งจนยายหนิงกลั้นน้ำตาไม่อยู่
ในตอนแรกยายหนิงเล่าด้วยรอยยิ้มว่าเจอกับคุณตาเจมส์ที่ศูนย์อพยพอุบล สมัยนั้นมีสงครามอินโดจีนยายอพยพมาจากเมืองลาวคุณตาเจมส์เป็นทหารเรือเขาไปทำงานเกี่ยวกับน้ำบานเป็นคุณหมอเกี่ยวกับน้ำ คุณตาเรียนจบทางด้านนี้มาไม่ได้จีบกันแต่คุยกันเฉยๆเจอกันสองสามครั้งชีวิตอยู่ในศูนย์อพยพค่อนข้างลำบากยายเกิดที่ประเทศไทยแต่ไปโตที่เมืองลาวจากนั้นยายได้ออกมาหางานทำเพื่อช่วยเหลือครอบครัว จากนั้นมาเจอคุณตาเจมส์อีกครั้งที่กรุงเทพมหานคร ความเห็นอกเห็นใจกันก็กลายเป็นความรัก ตนเองแต่งงานตอนอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี มีลูกตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ตั้งใจจะมีสองคน แต่ก็มีชมพู่อารยาเพียงคนเดียว ซึ่งในระหว่างเล่ายายหนิงบอกว่าซาบซึ้งใจมากจนกลัวน้ำตาจะไหล และเมื่อเล่าต่อยายหนิงถึงกับต้องหยุดแล้วใช้มือปาดน้ำตาเลยทีเดียว